สี่สิบสาม จากรูปรูปสามเหลี่ยมกขค เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ลากคองอ ตั้งฉากกับด้านกข ถ้ามุมกขค นะ กลางสี่สิบองศาผลรวมของมุมของอไอ้ขคงอกับมุมคกงกลางกี่องศา อันนี้ก็สามเหลี่ยม อันนี้ก็กกข ค ตรงนี้สี่สิบอ่าตรงนี้สี่สิบ อันนี้ก็เป็นมุมฉาก อ่า เขาบอกว่ากขคเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่วกขคเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วสามเหลี่ยมหน้าจั่วต้องมีด้านเท่ากันสองด้านก็ ต้องเป็นด้านตรงนี้กับด้านตรงนี้ มุมที่ฐานก็ต้องเท่ากันด้วยนี่สี่สิบนี่ก็ต้องสี่สิบ นะเขาถามว่าอะไร ลากคองอ ตั้งฉาก ถ้ามุมกขคผลรวมของ ขคงอไหนอะ ขคงอก็คือมุมนี้ ขคงอกับมุม ค คกงอ นะ คกงอ คกงอ เพราะนั้นนี่สี่สิบนี่เก้าสิบนี่ก็ต้องเหลืออะไรล่ะนี่ก็ต้องเหลือ ห้าสิบ เพราะว่ามุมภายในมุมภายในสามเหลี่ยมลงได้หนึ่งร้อยแปดสิบมุมนี้เก้าสิบแล้วมุมนี้สี่สิบสองมุมนี้ก็ต้องลงมาได้เก้าสิบเพราะนั้นนี่ห้าสิบ นี่ละนี่สี่สิบ ก็รวมกันก็ คกงก็รวมกันก็ต้องได้เท่ากับ ห้าสิบกับสี่สิบก็รวมกันได้เก้าสิบก็ตอบเก้าสิบ